เป็นเรื่องนะครับสำหรับเรื่องราวของดราม่าโน้สอุดมแต้พานิชนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพอเพียงแล้วก็ Netflix นะครับเรื่องนี้ล่าสุดนะครับคุณเอ๋ปารีณาจะไม่ทนจะบุกไปแจ้งความหนึ่งหนึ่งสองกับโน้สอุดมแต้พานิชทุกคนครับกรณีปมร้อนเรื่องของพอเพียงนะครับจากการแสดงเดี่ยว Special Super Soft Power ของโน้สอุดมนะฮะหรือว่าอุดมแต้พานิชเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับมีการเผยแพร่ผ่านแพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง Netflix นะครับเปิดตัวไปเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็เกิดการถกเถียงในสังคมนะทั้งโลกออนไลน์แล้วก็ผ่านสื่อกระแสหลักมีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างร้อนแรงตามข่าวที่เสนอไปก่อนหน้านี้นะครับคนนี้ก็ออกมาด่าคนนู้นก็ออกมาด่าคนนั้นก็ออกมาแสดงความเห็นแบบนี้แบบนั้นล่าสุดนะครับทุกคนเอ๋ปารีณามาแล้วนะครับนางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีได้โพสต์ภาพขณะอยู่บนสถานีตำรวจแจ้งความเอาผิดโน้สอุดมในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับมีรายละเอียดระบุว่านอนไม่หลับจริงๆอยากจะพักแต่มันทนไม่ไหวจริงๆยอมรับเคยชื่นชอบแต่การเอาเบื้องสูงมาหากินคือสาระ เอ็กซ์ เอ็กซ์ คืนนี้ปารีณามาดำเนินคดีไอ้จมูกโตตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่สภ.โพธารามค่ะขอให้ศาลสูงพิพากษาจำคุกขอให้ศาลเตี้ยลงประชาทัณฑ์อันนี้เป็นข้อความที่คุณเอ๋โพสต์ไว้นะครับหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับทุกคนก็โอ้โหมีการแสดงความคิดเห็นเข้ามาจำนวนมากมายเลยทีเดียวนะครับอ่าอย่างบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าขออนุญาตค่ะในฐานะคนที่เริ่มติดตามคุณดูจบหรือยังนะครับดูให้จบแล้วค่อยแจ้งความก็ไม่ช้านะคะก่อนจะไปแจ้งความเขาคุณดูคลิปเต็มๆยังเขาไม่ได้พูดถึงเบื้องสูงเลยเขาด่าตัวเองเรื่องความพอเพียงนะคะเพราะเขาไม่ได้ทำไม่ได้ระวังโดนฟ้องกลับนะเออไอ้บางความคิดเห็นเนี่ยข้อความคิดเห็นเนี่ยเขาบอกว่าคำว่าพอเพียงเข้าข่ายหนึ่งร้อยสิบสองยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะป้าคุณปารีณาครับจากใจที่เคยเกือบชอบคุณนะครับถ้าได้ดูคลิปเต็มมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยระวังเขาฟ้องกลับนะขณะที่ทนายเดชานะครับหรือว่าพี่เดชาจุกรูเนี่ยนะครับออกมาโพสต์คลิปในเพจทนายคลายทุกข์เตือนคนที่วิจารณ์โน้สอุดมนะครับแล้วก็ Netflix อย่างเกินเลยพร้อมตั้งชื่อโพสต์ว่า แฮชแท็ก โน้สอุดมก่อนวิจารณ์ไปดูคลิปการแสดงของคุณโน้ตให้จบก่อนนะครับทั้งนี้เนี่ยนะครับทนายเดชาพี่แกก็พูดบอกว่าเรื่องนี้ได้ติดตามข่าวคนวิพากษ์วิจารณ์คุณโน้สอุดมแล้วก็ Netflix ในการเดี่ยวไมโครโฟนคำว่าพอเพียงเนี่ยหากไปดูคลิปดังกล่าวจนจบจะพบว่าไม่ได้ไปหมิ่นสถาบันหรือไปล่วงเกินขอฝากไปยังบุคคลที่วิจารณ์โน้สอุดมควรไปดูเดี่ยวไมโครโฟนให้จบก่อนบางคนเนี่ยดูแค่เขาตัดมาสั้นๆเนี่ยประโยคแค่นั้นนะ นะครับการไปวิจารณ์ให้โน้สอุดมและ Netflix เสียหาย ทั้งที่ไม่มีข้อเท็จจริงปรากฏเช่นกันต้องระวังโน้สอุดมแล้วก็ Netflix เนี่ยจะดำเนินคดีทั้งพรบคอมแจ้งความหมิ่นประมาทเพราะฉะนั้นจะวิจารณ์ใครก็แล้วแต่นะครับไปดูข้อมูลให้ครบถ้วนหรือว่าดูคลิปก่อนแล้วค่อยวิจารณ์ทั้งที่ความจริงเนี่ยไม่มีข้อความอะไรที่หมิ่นสถาบันเลยอันนี้พี่เดชาเนี่ยพูดไว้นะครับทนายเดชาเนี่ยบอกอีกว่าการวิจารณ์โน้สอุดมทำได้ด้วยใจเป็นธรรมและข้อเท็จจริงปรากฏถ้าไม่มีข้อเท็จจริงจะถือเป็นการใส่ความและใส่ร้ายผู้อื่นอาจจะผิดทั้งพรบคอมนะครับและหมิ่นประมาทซึ่งพรบคอมเนี่ยมีโทษห้าปีนะครับคุกส่วนหมิ่นประมาทเนี่ยติดคุกสองปีนอกจากนี้อาจโดนเรียกค่าเสียหายทั้งแพ่งซ้ำอีกนะครับแต่ถ้าเกิดใครวิจารณ์โดยสุจริตตนไม่ว่าทำไมซึ่งความจริงโน้สอุดมพูดถึงตัวเองรวมถึงดารานักร้องโน้สอุดมอยู่แค่นี้เองดังนั้นอย่าไปบิดเบือนหรือว่าไปขยายความเลยนะครับทีนี้เนี่ยเอาละครับคุณปารีณาไม่ได้ฟ้องแค่คุณโน้สอุดมนะครับก็ยังเดินหน้าฟ้อง Netflix ด้วยนะครับเขาบอกผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างแน่นอนนะครับเอ่อหลังจากที่คุณปารีณาเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.โพธารามดำเนินคดีโน้สอุดมนะครับในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนื่องจากอาจผิดเบื้องสูงนะครับล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์ข้อความแบบนี้นะครับเมื่อทนายเดชาเข้าใจว่าประเด็นดังกล่าวไม่เข้าข่ายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองถือเป็นความเห็นตามมาตราสามสองเก้าออกโรงออกตัวมาป้องแบบนั้นก็ไม่ว่ากันขณะเดียวกันก็มีคนอีกจำนวนมากเข้าใจว่าเข้าข่ายและรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของศิลปินไม่ควรไปว่าหรือขู่เพราะเป็นความเห็นตามมาตราสามสองเก้าเช่นเดียวกันอะไรก็ตามแต่เบื้องสูงเกิดความเสียหายจึงขอให้มันจบที่ศาลนะคะแฮชแท็กทนายเดชาแฮชแท็กทนายคนดีที่เห็นต่างกับปรินาแฮชแท็กพ่ออยู่บนสวรรค์แฮชแท็กพ่อรักปกป้องพ่อเพราะศิลปินที่ดีต้องไม่หากินแบบนี้มิฉะนั้นอาจเป็นเยี่ยงอย่างศิลปินรุ่นน้องที่อยากดังปรินาเตรียมดำเนินคดี Netflix ต่อนะคะเอาละครับเรื่องราวนี้ทุกคนทุกท่านครับความเห็นในสังคมเนี่ยมีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเอาข้อเท็จจริงเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับไม่ว่าคุณจะเห็นแบบนี้คุณจะเห็นซ้ายคุณจะเห็นขวาคุณจะเห็นอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายข้อเท็จจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาข้อเท็จจริงมาคุยไม่งั้นเนี่ยสังคมมันจะเกิดความขัดแย้งด่ากันไปด่ากันมาฟ้องร้องดำเนินคดีกันไปฟ้องร้องดำเนินคดีกันมาผลสุดท้ายผลเสียก็จะเกิดอยู่ที่สถาบันนะครับ